สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับผมต้นปรวรรตนะครับ วันนี้มา <coughs> ซื้อแผ่นหลังคาครับ ซื้อแผ่นหลังคาไปซ่อมหลังคา เพราะว่าพายุเข้าได้ช่วงวันที่ 26 นะครับ ไม้ยางตกใส่หลังคา หลังคาแตกนะครับ แตกตัดมาจั่งซี้เลยครับ ไม้ยางตกใส่ นี่ มื้อนี้เอาไปสี่แผ่นนะครับ ความยาว 3 เมตร 30 จะเอาไปต่อกันนะครับ นี่ครับ ร่องรอยบาดแผลที่ง่ายางเนาะครับ ง่ายางขนาดน่าสิใหญ่เติบนะครับ ขาด ตัดแผ่นเลยครับ เรียบร้อยเลย นี่ผมก็เตรียมมาสองแผ่นนะครับ แต่ว่าตัดมาสี่แผ่น อยู่ข้างล่างอีกสองครับ นี่ ตัวใดมันชำรุดเราก็จะเสริมกันไปนะครับ ตัวเก่าจะบ่ออก เราเสริมกันไปเลยนะครับ ถอดแต่ตะปูออก บัดทีนี้ก็เอามาขวำใส่เลย แต่ว่าต้องไปซื้อพิมพ์เดียวกันนะครับ มันจั่งสิลงร่องกัน เพื่อความแข็งแรง แล้วก็เวลาอายขี้หมูขึ้นมา มันจะมาปะทะตัวนี้ก่อน ก่อนจะมาถึงตัวใหม่นะครับ ก็เพิ่มเสริมความแข็งแรงเข้าไปนำนะครับ นี่ เดี๋ยวมาถอดตะปูก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับ นี่ ตรงนี้ก็ให้เขายื่นขึ้น เลื่อยขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าข้างบนเขาจะได้ยื่นออกไป ยื่นออกไป เพราะว่าถ้าเฮ็ดหัวเสมอกันนะครับ ข้างบนน้ำเขาจะไหลเข้า เราต้องเผื่อยื่นออกไปข้างบน เพราะว่าหลบให้มันเป็นกันสาดนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ถอดแผ่น นี่ ตรงนี้ ร่องกลางตัวนี้เฮาบ่ได้ยิงนะครับ เพราะว่าร่องกลางมันรูเดิมนะครับ เฮาจะยิงขอบเอา นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในสวนยางนี่มันลำบากอย่างหนึ่งคือ ใบเขา ใบแล้วก็กิ่งงาเขาจะร่วงนะครับ เขาจะโลนลงแบบนี้ มันต้องได้ขึ้นกวาดทุกปีนะครับ แล้วก็ถ้าบ่กวาดมันก็เฮ็ดให้หลังคามันจะหนักนะครับ หนักแล้วก็เฮ็ดให้หลังคายุบ เวลาน้ำจะไหลบ่สะดวกนะครับ เวลามันบ่สนิทแหน่จักหน่อย มันก็จะไหลเข้าด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ กะในสวนยางกะ ให้เป็นแนวทางเนาะครับพี่น้องเพราะว่า อยู่ในสวนยางก็ ความลำบากก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับ ได้เปรียบหมู่แต่ยามหน้าแล้งนะครับความร้อน แต่ว่ายามหน้าฝนมันจะลำบากคือ นี่ครับเห็นบ่ ถ้าเฮ็ดติดเกินไป นี่ ง่ายางเขาจะโหนมลงมา หาหลังคานะครับ เกิดความเสียหายถ้าพายุเข้านะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้า อยู่ในสวนยางเฮา ผมแนะนำให้เป็น ทรงจั่วดีกว่านะครับทรงจั่ว หลังคา ด่างสูงๆแหน่จักหน่อยแล้วก็แหลมๆนะครับหลังคาแหลมๆ เพราะว่าจะได้กันป้องกัน ใบไม้ ค้างนะครับแล้วก็ง่าไม้เขาจะบ่ค่อยค้าง มันจะ บ่ได้ยากกับการเดินมากวาดแบบนี้นะครับ แต่ว่าความเสี่ยงก็เกิดความเสียหายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า งายางงาน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เท่าใดแต่ว่าพองาใหญ่เจองาใหญ่นี่ลงมามันทำให้ หลังคาแตกแบบนี้แหละครับเพราะว่า นี่แผ่นนี้ก็เสียหายอีกนะครับ อยู่ตรงจุดนี้มันหลังคาแตกนะครับสงสัยจะเป็น นี่คือจังซี่นะครับ ไม้ตกใส่ก็แตกนะครับ ถึงหลังคาเขาจะแข็งแรงส่ำใดมันก็ต้านทาน ความหนักของ งายางบ่อยู่นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ก็ได้ค่อยได้มาซ่อมนะครับ นี่ก็จะได้ซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ มันรั่ว ตัวนี้ก็จะได้เอา แผ่นมากบนะครับ แต่ตัวนี้บ่ปานใดนะครับเพราะว่าเขาอยู่นอก มันมีแผ่นหนึ่งอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นมันจะเป็น งายางตกใส่เหมือนกันนะครับผมจะเอาแผ่นนั้นมาเปลี่ยน ยาวเลยนะครับถ้า แผ่นนั้นรู้สึกว่ามันจะเข้าสนิมด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเข้าสนิมเพราะว่า อายแก๊สอายขี้หมูขึ้นมานะครับ เพราะว่าแก๊สจะบ่ค่อย ถ้าปริมาณได้หลายเขาจะอายขึ้นมามันเฮ็ดให้หลังคาเกิดสนิมนะครับ ถึงจะเป็น หลังคาแผ่นเมทัลชีท ก็จริงนะครับ จะดีกว่าสังกะสีทั่วไปธรรมดาสังกะสีธรรมดามันจะดีกว่า ดีกว่าสังกะสีธรรมดานะครับแต่ว่า จะทำให้เกิดสนิมได้คือกันนะครับ คอยแก้ไข ไปจัก ไปนะครับเพราะว่า กะ พื้นที่บ่มีกะ ถ้าจะตัดต้นยางมันก็ คือสิยากนะครับ ตัดได้แต่กิ่ง เดี๋ยวผมเฮ็ดเลื่อย ซ่อมเลื่อยเสร็จแล้ว ผมจะมาเล็มกิ่งเขาออกนะครับ ต้นใดเอ็นแฮงผมก็จะตัดออก แต่ว่าให้หมูแม่สองแม่นั่นคลอดก่อนนะครับ ผมจะเฮ็ด เพราะว่าย้านเขาตกใจนะครับ งานซ่อมหลังคานะครับมื้อนี้ ประมาณนี้เนาะครับ